กลับมาติดตามกันต่อค่ะ ชุดที่ สอง ของรายการ Smart Money นะคะมั่งคั่งด้วยการวางแผนค่ะ มาร่วมวางแผนการเงินพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ กับทางด้านของคุณณโรดมวานิรุดีค่ะ ซึ่งเป็นนักวางแผนการเงินจากสมาคมนักวางแผนการเงินไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณณโรดมอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้วันนี้มาดูเคสกันดีกว่านะคะซึ่งก็น่าสนใจไม่น้อยเลยเพราะว่าท่านนี้นะคะ
ได้ครับ ฮะ
ปัจจุบันเนี่ยอายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ เรียกได้ว่าเพิ่งทำงาน เพราะว่าเขาเป็นทายาทธุรกิจนะคะทำธุรกิจส่วนตัวกับที่บ้านค่ะ สถานะในปัจจุบันนี้ก็คือโสดนะคะ แล้วก็มีรายได้ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อเดือน ค่าใช้จ่ายประจำวันนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ ส่วนเงินออมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทต่อเดือน เป้าหมายทางการเงินของเขานะคะ มี สาม ส่วนด้วยกัน หนึ่งก็คืออยากเปลี่ยนการออมเงินในบัญชีออมทรัพย์มาไว้ในกองทุน ก็เลยขอคำแนะนำว่ากองทุนรวมที่เหมาะสมควรจะเป็นอย่างไรนะคะ สอง ซื้ออสังหาริมทรัพย์ และ สาม ออมเงินเพื่อใช้ระยะยาวค่ะ ให้คุณณโรดมวิเคราะห์ให้ฟังค่ะ เห็นข้อมูลแบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จากดูข้อมูลนะครับก็จะเข้ามาบอกว่าค่อนข้างน้อย
อือหือ
นะครับในแง่ของการวางแผนจริงๆเนี่ยถ้าอยากจะได้คำแนะนำที่เป็นเฉพาะเจาะจงจริงๆอาจจะต้องใช้ข้อมูลที่เยอะกว่านี้หน่อยนึง
ค่ะ
นะครับเช่นนะครับในที่นี้ผมอาจจะยกตัวอย่างหน่อยว่าธุรกิจส่วนตัวที่ทำอยู่เนี่ยนะครับเป็นธุรกิจประเภทไหน
อื
นะครับแนวโน้มในอนาคตเป็นอย่างไรเพราะว่าเวลาเราวางแผนการเงินระยะยาวเนี่ยเราคงต้องดูการเติบโตของรายได้ด้วย
ม ค่ะ
ว่ารายได้เขาจะเติบโตไหมหรือว่า
โต ปีละกี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ครับเพราะมันก็จะกลับมาในรูปแบบของการเก็บออมได้มากขึ้นในแต่ละปี
อืมฮึ
นะครับแล้วก็รวมถึงค่าใช้จ่ายประจำวันหรือว่ารายได้เนี่ยรายได้ที่เติบไม่แน่นอนเนี่ยครับมันมีผลจากอะไร
ค่ะ
นะครับก็จะมีผลจากไปสู่การวางแผนด้วยว่าเงินที่จะเข้าไปในพอร์ตจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายประจำวันเนี่ยอย่างนี้ผมมองคร่าวๆนะครับจากประสบการณ์ก็อาจจะมีเงินบางส่วนที่เป็นเงินกงสีด้วยไหมนะครับค่าใช้จ่ายบางอย่างอาจจะไม่ได้ออกเองเป็นทางบริษัทหรือว่าครอบครัวออกให้
อืม อืม แต่จริงๆแล้วมันเป็นค่าใช้จ่ายที่ควรรวมมาไว้กับเราด้วย
นะครับ ใช่ก็จะเป็นของเขาเพราะว่าวันที่เขาเกษียณอายุ
เขาก็ต้อง
เขาต้องจ่ายเองทั้งหมด
ใช้อือฮึ
นะครับก็จะไม่ได้มีในส่วนของกงสีมาช่วยนะครับส่วนเป้าหมายนะครับก็อย่างเป้าหมายเองเนื่องจากว่าข้อมูลก็น้อยแล้วนะครับเป้าหมายยิ่งกว้างใหญ่เลย
ค่ะ อือฮึ
นะครับเป้าหมายในที่นี้ผมอาจจะในในความในสิ่งที่ผมเรียกผมจะเรียกว่าเป็นความฝันละนะครับคือยังไม่เป็นเป้าหมายเดี๋ยวมาดูทีว่าเป้าหมายจริงๆจะเป็นเป้าหมายเป็นยังไงนะครับงั้นในในจุดนี้เนี่ยอยากจะเปลี่ยนเงินออมในบัญชีออมทรัพย์ไปเป็นกองทุนรวมนะครับประเด็นสำคัญตรงนี้ก็คือว่ากองทุนรวมมีเต็มไปหมดเลยนะครับปัจจุบันแล้วก็มีทั้งความเสี่ยงสูงความเสี่ยงต่ำนะครับ
อืม ยังไม่ชัดเจน ออมทรัพย์ ค่ะ
return ก็ไม่เหมือนกันงั้นตรงนี้ต้องถามละว่าเขารับความเสี่ยงได้แค่ไหน
อือฮึ
นะครับงั้นประเด็นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวคงต้องมานั่งคุยกันแล้วว่าจะดูได้อย่างไรในเรื่องความเสี่ยงนะครับส่วนซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับตรงนี้เอออันนี้ผมก็จะเริ่มแบงค์ในหัวเล็กน้อยมี question mark
ค่ะ เพราะมันค่อนข้างกว้างใช่ไหมคะ
มันกว้างมากเลยจะซื้อบ้านนะครับซื้อคอนโดมิเนียมนะครับให้เช่า
หรือซื้อที่ดิน
ซื้อที่ดิน จะปล่อยเช่าหรือว่าจะเก็งกำไรนะครับ
เก็งกำไร
หรือว่าตอนนี้จะเป็นซื้อกองทุนรวมอสังหา
อสังหาริมทรัพย์ก็ได้เหมือนกัน
ซึ่งไม่มีละอาจจะเป็น ไอ อี ไอจี
รี
อ่าเป็นการตรงนี้ไปนะครับ ส่วนออมเงินเพื่อใช้ในระยะยาวนะครับยาวแค่ไหนใช้เพื่ออะไรนะครับสำคัญไหม
อืม ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยก็เลยสรุปมาให้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับ
ท่านอื่น
ท่านอื่นด้วยนะครับ ก็คือว่าถ้าจะตั้งเป้าหมายทางการเงินนะครับ
ๆตั้งยังไงดีคะ
อยากจะให้ใช้คำตรงนี้ครับ มันจะมีภาษาอังกฤษอยู่ ห้า ตัวนะครับเขาใช้คำว่าคำว่า
คือ
smart
อือฮึ
นะครับ S M A R T
ค่ะแต่ละตัวหมายความว่า
นะครับ ตัวนี้เนี่ย ตัวแรกตัว S นะครับมาจากคำว่า
ค่ะ
specific นะครับก็คือเป้าหมายตรงนี้ต้องชัดเจนละต้องกำหนดเป็นตัวเลขได้
อืม
นะครับแล้วก็ตัวต่อมาเป็นตัว M นะครับ measurable นะครับก็คือสามารถวัดค่าได้นะครับเพื่อจะได้เกาะติดได้ว่าตอนนี้เราถึงไหนของเป้าหมายแล้ว
อืมค่ะ
นะครับส่วนคำว่า accountable หรือตัว A ตัวนี้คือสามารถรู้ว่าเราจะทำได้อย่างไรนะครับซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะสลับกับตัวคำว่า realistic หรือตัว R เนี่ยนะครับก็คือ
อืม
realistic ก็คือคำว่ามันสามารถทำให้เป็นจริงได้จากสิ่งที่มีอยู่
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับเป้าหมายหรือว่านิสัยในการที่จะทำให้ถึงเป้าหมายนั้นๆนะครับส่วนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือต้องรู้ว่าอยากจะได้มันเมื่อไหร่ตัว T
อือฮึ ต้องมีกำหนดเวลาแน่นอน
ต้องมี time ด้วยกำหนดว่าจะได้อยากซื้อบ้านอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้านะ อยากเกษียณตอนอายุ
ค่ะ
ห้าสิบ นะครับมันก็จะทำให้เรากำหนดตัวเลขหรือว่าวิธีการออมได้ชัดเจนมากขึ้น
อือฮึ
นะครับ
นี่คือวิธีการตั้งเป้าหมาย
ใช่ครับแล้วพอได้เป้าหมายแล้วก็ต้องกำหนดแล้วว่าเป้าหมายตรงนี้นะครับมันเป็นระยะสั้นกลางยาวโดยดูจากตัวเวลานะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือดูด้วยว่าตัวเป้าหมายตัวนี้เนี่ยมันมีความสำคัญระดับไหน
ค่ะ ค่ะ อื
ความสำคัญเช่นอะไรบ้างเช่นท่องเที่ยวนะครับมีเยอะก็ดีถูกไหมครับก็เที่ยวได้ไกลเที่ยวได้บ่อย
ม ค่ะ
แต่ถ้ามีน้อยไปหน่อยไม่เป็นไรก็อย่างมากเที่ยวได้เหมือนกันแต่อาจจะตั้งเป้าไปเมืองจีน
ใช่ค่ะ เที่ยวได้เหมือนกัน
ปีนี้ผลตอบแทนการลงทุนน้อยไปเยาวราชแทน
อาใกล้ๆกัน <laughs> ค่ะ
ใกล้ๆกันนะครับความรู้สึกคล้ายๆกันนะครับแต่ว่านั่นคือ priority ไม่สำคัญ แต่ถ้าเป็นเรื่องอาหารปุ๊บเนี่ยเราจะต้องบอกว่าอาหารสิ่งที่ใช้ในการบริโภคประจำวันเป็น high priority อย่างเงี้ยเราต้องเวลาเรากำหนดเราก็ต้องใช้หลักทรัพย์หรือว่าสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงค่อนข้าง
ต่ำ
ต่ำหรือว่าไม่สูงมากในการตอบโจทย์ในเป้าหมายเหล่านั้นนะครับแล้วกลับมาดูในเรื่องของเป้าหมายตัวแรกที่อยากรู้นะครับในเรื่องของกองทุนรวมนะครับการที่เราจะเปลี่ยนนะครับว่าจากตัวบัญชีออมทรัพย์มากองทุนรวมกองทุนรวมเนี่ยนะครับมีมากมายหลายหลายกองในตลาด
อืม ค่ะ ได้เลยค่ะ มีพันกว่ากองในตลาดณปัจจุบัน
ซึ่ง ซึ่งมีความเสี่ยงหลากหลายนะครับจะเคยได้ยินไปถึงแบงก์ปุ๊บเนี่ยแบงก์ก็จะถามเอ๊ะลองสนใจลองลงทุนในกองทุน
ค่ะ
Money Market ไหม
คืออะไร
นะครับมันคืออะไรนะครับจริงๆแล้วกองทุนรวม
อือฮึ
Money Market นะครับหรือว่ากองทุนรวมตลาดเงินเนี่ยก็เป็นกองทุนรวมที่นำเงินของเราเนี่ยไปลงทุนในสินทรัพย์ตราสารหนี้ระยะสั้น
ค่ะ
นะครับความผันผวนไม่เกินหนึ่งปีนะครับบางบางกองอาจจะอยู่แค่ประมาณ
ไม่เกินหนึ่งปี
สามถึงหก เดือนนะครับซึ่งจะทำให้ความผันผวนของราคานะครับไม่แตกต่างมากนะไม่เปลี่ยนมากนะมันก็เลยบอกว่ามองว่าความเสี่ยงต่ำ
อืม ค่ะ
นะครับมีคำว่าความเสี่ยงขึ้นมาละนะครับงั้นเวลาเราลงทุนนะครับอาจจะลงทุนตัวอื่นด้วยไม่เกี่ยวกับกองทุนรวมมันจะมีสองตัวครับที่เราดูกันก็คือเรื่องของ return หรือว่าผลตอบแทนกับความเสี่ยง
ค่ะ
นะครับผลตอบแทนของแต่ละกองเนี่ยที่เขาประกาศออกมานะครับก็คือค่าเฉลี่ยของผลตอบแทนที่มองดูในอดีตนะครับส่วนความเสี่ยงก็คือความผันผวน
อือฮึ
นะครับไม่ใช่บอกว่าวันนี้ผลตอบแทนในตลาด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับความเสี่ยง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้หมายว่าคุณจะขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถูกไหมครับแต่ว่ามันกำลังจะบอกว่าวันนี้ผลตอบแทนของคุณเนี่ยมีช่วงบวกลบ
อืม
มีความน่าจะเป็นอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะบวกลบนะครับยกตัวอย่างเช่นวันนี้ผลตอบแทน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่ามีความเสี่ยงประมาณ
ค่ะ
สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้มีความน่าจะเป็นที่ผลตอบแทนจริงๆที่เราเกิดขึ้นเนี่ยจะอยู่ในช่วงลบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึงสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยประมาณ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นค่าทางสถิติ
ค่ะ อือฮึ
นะครับไม่ได้บอกว่าเราจะขาดทุนแค่นั้นนะครับแต่เพียงว่ามันกำหนด
เป็นกรอบเป็น range ค่ะ
กรอบกว้างๆงั้นยิ่งความเสี่ยงสูงนะครับมันก็จะมีกรอบตรงนี้ยิ่งกว้าง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะขาดทุนก็ได้กำไรก็ได้
ค่ะ
นะครับซึ่งนี้ผมก็จะแนะนำว่าหลังจากที่วันนี้นะครับเรากลับไปลองไปนั่งดูนะครับลองไปติดต่อหาบลจ.อะไรก็ได้ขอทำแบบทดสอบ นะครับเพื่อประเมินความเสี่ยงของตัวเองนะครับก็จะบอกได้แล้วว่าตัวของเขาเองเนี่ยนะครับรับความเสี่ยงได้ในระดับไหน
ประเมินความเสี่ยง อือฮึ
เราก็จะกลับมานั่งวางแผนแล้วว่าโอเควันนี้รับความเสี่ยงได้สูงนะถ้าเป็นสูงจริงๆเนี่ยถ้าดูจากในในรูปนะครับก็จะเห็นว่าความเสี่ยงสูงเนี่ยจะรับความเสี่ยงได้อาจจะลงทุนในกองทุนรวมนะครับหรือว่ามีการลงไปตาม
ค่ะ
sector อุตสาหกรรม
อืม
นะครับหรือว่าจะมีการลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกลงทุนในทองน้ำมันนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ก็ได้สังเกตตอนนี้ก็จะแบบมีความผันผวนสูงมากนะครับนั้นถ้าเกิดผมยกตัวอย่างอย่างลงทุนในหุ้นเองนะครับกองทุนหุ้นบ้านเราเนี่ยมีอยู่
ค่ะ ก็ได้เหมือนกัน <laughs> ใช่ค่ะ อือฮึ
เป็นพันกองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถามว่าเลือกยังไงก็คงต้องกลับไปดูในนโยบายแล้วว่ากองทุนหุ้นกองเนี้ยนะครับลงทุนในสินทรัพย์กลุ่มไหน
ค่ะ
นะครับตัวสัดส่วนการลงทุนเวทให้อะไรนะครับ
อือฮึ
รวมถึงดูผลดำเนินการย้อนหลังนะครับซึ่งอาจจะทำให้เราดูได้ว่าวันนี้
ค่ะ
เขาลงทุนได้เก่งขนาดไหน
อืมก็คือกระบวนการเลือกกองทุนนี่เอง
นะครับซึ่งนี้ ใช่ครับก็อยากจะถ้าดูข้อมูลเยอะขึ้นนะครับอยากให้ติดลองดูในเว็บไซต์นะครับอันนี้ซึ่งเว็บไซต์นี้ก็จะมีเป็นเว็บไซต์สาธารณะที่เข้าไปดูได้ก็คือตัวหนึ่งจะเป็นตัว
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอ็ม เอ ไอ เอ็ม ซี นะครับดอท
ค่ะ
โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว ดับเบิลยู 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 ดอท มอร์นิ่งสตาร์ไทยแลนด์ ดอท ซี โอ ดอทที
อือฮึ
เอช นะครับตัวนี้นะครับก็จะให้ข้อมูลในการเปรียบเทียบนะครับกองทุนแต่ละกอง
ค่ะ
ย้อนหลังในอดีตได้หลายปีเลยนะครับแต่ว่าพอเราอยากรู้ลึกแล้วว่ากองเนี้ยนะครับเขาลงทุนในอะไรนะครับก็ไปค้นใน Fund Fact Sheet ของแต่ละกอง
ไปดูนโยบายการลงทุนของเขา
ไปดูนโยบายเขาไปดูว่า Fund Manager เป็นใครนะครับตัวนี้ก็ดูได้ในเว็บไซต์ของแต่ละ
อืม บริษัทจัดการ
บริษัทหลักทรัพย์เลยใช่ครับผม
ค่ะ ทีนี้นี่คือเป้าหมายแรกที่เขาบอกว่าอยากเปลี่ยนเงินฝากเป็นกองทุนรวมนะคะคุณนรดมก็เลยให้ข้อคิดไว้แล้วก็เคล็ดลับไว้ว่าจะเลือกกองทุน
ใช่ครับ
หนึ่ง รู้ความเสี่ยงก่อน สอง พอเลือกทำแบบประเมินความเสี่ยงรู้ความเสี่ยงของตัวแล้วก็ไปเลือกกองทุนรวมตามนโยบายการลงทุนที่เหมาะสมนะคะแต่ว่าก็อย่าลืมเรื่องของเป้าหมายด้วย
ใช่ครับ
ทีนี้เป้าหมายที่สองที่เขาบอกซื้ออสังหาริมทรัพย์ค่ะ
เอออสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็ต้องบอกว่าในตลาดบ้านเรานะครับมันมีทางเลือกในการลงทุนเยอะมากนะครับจะเป็นการลงทุนโดยตรงหรือว่าโดยอ้อมนะครับโดยตรงก็เช่นเราลงทุนนำเงินของเราเนี่ยไปลงทุนในสินทรัพย์โดยตรง
อืม ค่ะ
ซื้อที่ดิน ซื้อคอนโดมิเนียมนะครับหรือว่าจะเป็นซื้อบ้านซื้อทาวน์เฮาส์อาคารพาณิชย์อย่างเงี้ยนะครับมา
อือฮึ ค่ะ
renovate มาปรับปรุงหรือจะซื้อใหม่ให้เช่าก็ทำได้นะครับ ซึ่งสำคัญที่สุดตรงนี้นะครับในเรื่องของสินทรัพย์โดยตรงก็คือ location
อืม
นะครับถ้าสังเกตจะเวลาฟังกูรูหลายๆท่านนะครับสำคัญก็ผมมีสาม สามเรื่องที่ต้องดูนะครับอันแรกคือทำเลครับแต่ก็อันที่สองก็ทำเลนะครับแล้วก็อันที่สามก็ทำเลนะครับเพราะฉะนั้นตัวทำเลจะเป็นตัวบอกเลยว่า
สามอย่างคือ location ทำเล ทำเล
วันนี้คุณจะได้ return เร็วแค่ไหน แล้วจะเติบโตได้แค่ไหน แต่ในบางทำเลถามว่ามีเงินยังซื้อไม่ได้เลยครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เพราะมันดีมากๆเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพอในบางทำเลที่ดีมากๆ ซื้อไม่ได้
อือฮึ
ก็เลยมีวิธีการลงทุนทางอ้อม
ก็คือ
กองลงทุนรวมนะครับกองทุนรวมหรือว่าตัว ไอ อี ไอ ที ตัวเนี้ยนะครับกอง trust นะครับก็จะเป็นกองที่มีคนเอา location ดีๆ เหล่านี้นะครับมาแบ่งให้
อืม
นะครับมาแชร์ผลกำไร
ค่ะ
นะครับหรือข้อจะพูดง่ายคือข้อหาผู้ร่วมทุนของเขานั่นเองนะครับ ตรงนี้ถามว่าดีอย่างไรนะครับ ตรงนี้อย่างแรกคือเราไม่ต้องเข้าไปนั่งดูในเรื่องของการบริหารจัดการเอง
อือฮึ
นะครับแต่เรามั่นใจว่าสิ่งที่กองทุนเหล่านี้ลงทุนอยู่เนี่ยมันเป็นกองทุนที่อยู่ใน location ที่ดี
ค่ะ
นะครับการที่อยู่ใน location นี้หมายความว่าเรามีโอกาสที่ได้ได้เงินปันผล
อื
นะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบของผลตอบแทนที่ได้จากกองทุนรวมที่เป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็คืออยู่ในรูปแบบของเงินปันผล
ม ค่ะ
นะครับกับตัว Capital Gain ของราคาซื้อขายในตลาด
อือฮึ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นการลงทุนทางตรงนะครับ ตัวนี้ก็คงต้องเอ่ออย่างแรกนะครับ นอกจากมีเงินแล้วอาจจะต้องไม่มีเงินก็ต้องมีเครดิต
ค่ะ
นะครับเพราะว่าจะต้องกู้เงินมาลงทุนก่อนนะครับ ตรงนี้ถามว่าแล้วจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่าตรงที่ตรงไหนดีตรงไหนราคาประเมินเท่าไหร่นะครับ อันนี้แนะนำเหมือนกันนะครับเป็นเว็บไซต์นะครับ
ค่ะ
เป็นเว็บไซต์ของข้อมูลอสังหาริมทรัพย์นะครับ ตรงนี้อยู่ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ อี ไอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
ค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลกลางนะครับ มีข้อมูลเต็มไปหมดเลยนะครับเราสามารถเข้าไปศึกษาได้
อือฮึ อันนี้คือลงอสังหาริมทรัพย์ตรง
อันนี้โดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นกองทุนรวมนะครับ ก็จะมี ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยพร็อพเพอร์ตี้ฟันด์ ดอท คอม
อืมตามชื่อเลย
นะครับ ตัวนี้ก็จะให้ข้อมูลอันนี้ตรงเลย ก็จะมีข้อรวมเป็นข้อมูลรวมของกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดที่มีจดทะเบียนอยู่ในปัจจุบันนะครับ เราก็สามารถเข้าไปเลือกได้นะครับ
อืม
รวมถึงเวลาจะมี ไอ พี โอ ตัวใหม่ๆออกมานะครับ
ค่ะ
ก็จะมีประกาศอยู่ในนี้ เราก็เข้าไปศึกษาเพื่อจะได้กลับมานะครับ เลือกว่าตัวไหนที่มันเหมาะสมกับตัวเรา
ค่ะ
นะครับผม
สั้นๆตรงนี้ค่ะเขาถามถึงการออมเพื่อใช้ระยะยาวด้วยมีเคล็ดลับอะไรแนะนำทิ้งท้ายไหมคะ
เออถ้าออมระยะยาวจริงๆนะครับ อย่างจะย้อนไปเนี่ยก็ต้องพบว่าอย่างแรกต้องรู้ก่อนว่าเป้าหมายคืออะไร
ค่ะ
นะครับ ระยะเวลา
เท่าไหร่
เท่าไหร่ ยาวแค่ยาวแค่ไหน
อือฮึ
บางคนบอกนักลงทุนในตลาดนะครับเออนักลงทุนเทรดหุ้นเนี่ยครับ ยาวของเขาเนี่ยคือ หนึ่งชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะว่าเขาเทรดกันเป็นรายนาทีใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดถามนักลงทุนระยะกลางก็จะมองว่าเฮ้ยระยะยาวเขานี่ต้องปีหนึ่งขึ้นไป
รายนาที ค่ะ
ใช่ไหมครับงั้นระยะยาวตรงนี้อาจจะต้องระบุหน่อยว่าเป้าหมายคืออะไร
อือฮึให้ชัดเจน
นะครับ เพื่อชัดเจนนะครับแต่ว่าถ้าวันนี้เราดูคร่าวๆแล้วก็จะเคยอาจจะเคยได้ยินว่าให้ออมเงินอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับของรายได้ที่เข้ามานะครับตัวนี้ก็อาจจะแนะนำคล้ายๆกันนะครับแต่เพียงแต่ว่าเนื่องจากว่ารายได้ของเรานะครับเป็นรายได้ของเอ่อเจ้าของกิจการหรือว่าจริงๆเจ้าของกิจการหรือว่ารายได้คนคนที่ประกอบวิชาชีพอิสระเนี่ยนะครับจะมีลักษณะของรายได้ที่ไม่สม่ำเสมอ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ไม่คงที่เขาอาจจะต้องออมมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นะครับเพื่อที่จะสามารถเอารายได้ของบางเดือนที่ได้รายได้เยอะเนี่ยนะครับมาถัวกับบางเดือนที่
รายได้น้อย
อาจจะไม่มีรายได้นะครับซึ่งอาจจะต้องอาจจะออมถึง
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ครับ
ค่ะ ก็ต้องไปปรับใช้ให้เหมาะกับตนเองนะคะเดี๋ยวเราจะโพสต์สไลด์นี้แล้วก็ส่งให้กับทางด้านของเจ้าของเคสนี้นะคะ
ใช่ครับ
ใครสนใจก็ติดตามได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ คุณณโรดมวาดิรุดี นักวางแผนการเงินจากสมาคมนักวางแผนการเงินไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใครสนใจอยากวางแผนการเงินแบบนี้นะคะ มามั่งคั่งด้วยการวางแผนกันนะคะ เขียนข้อมูลสองส่วนมานะคะ ยิ่งละเอียดยิ่งดีนะคะ ส่วนแรกก็คือข้อมูลส่วนบุคคลของคุณเองนะคะ รายได้ค่าใช้จ่ายหนี้สินสินทรัพย์นะคะ ซึ่งต้องบอกว่ายิ่งละเอียดก็จะทำให้เป้าหมายที่นักวางแผนการเงินนะคะ เขียนให้กับคุณเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนที่สองก็คือเป้าหมายทางการเงินของตัวคุณเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเป้าหมายคืออะไรระยะเวลาที่จะถึงเป้าหมายอีกนานแค่ไหนนะคะ แล้วก็จะต้องใช้เม็ดเงินเท่าไหร่นะคะ ส่งมาที่อีเมลของเฟิร์นเองนะคะ สิรัตยา แอท เซ็ท ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ ในหัวข้อวางแผนการเงินนะคะ แล้วก็ติดตามการวางแผนการเงินของคุณได้นะคะ ในรายการ Smart Money ทุกๆวันพุธ เดี๋ยวจะติดต่อกลับไปนะคะ ว่าเคสของคุณนั้นจะได้ออกอากาศวันไหนจะได้รอเกาะติดหน้าจอนะคะ ส่วนอีกหนึ่งงานสัมมนานะคะ ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์นะคะสำหรับสมาคมนักวางแผนการเงินไทยที่จัดขึ้นให้กับคนไทยทุกๆคนเลยนะคะ ก็คือการวางแผนการเงินวางแผนชีวิตค่ะ โดยจะจัดขึ้นวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะคะ ที่โถงนิทรรศการชั้นหนึ่งอาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ ช่วงเช้าก็จะเป็นสัมมนาสองหัวข้อนะคะ เกี่ยวกับการวางแผนการเงิน แล้วก็เรื่องของ case study จริงๆ จากแฟนรายการ Smart Money เนี่ยแหละค่ะ ที่จะมาแชร์ให้ฟังนะคะว่าวางแผนการเงินแล้วนะคะ ทางด้านของนักวางแผนการเงินที่ทำให้นั้นตรงกับเขามากน้อยแค่ไหนใช้ได้จริงหรือเปล่านะคะ ส่วนช่วงบ่ายใครที่เคยวางแผนการเงินกับเราก็อย่าลืมมาเข้า Financial Fitness นะคะ ซึ่งคุณณโรดม แล้วก็นักวางแผนการเงินท่านอื่นๆ ก็จะมาเข้าเป็นคนที่ให้คำปรึกษาตัวต่อตัวกับคุณผู้ชมด้วยนะคะ อย่าลืมแจ้งทีมงานมาก่อนด้วยนะคะ จะได้เตรียมเคสเอาไว้เพื่อจะได้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ณปัจจุบันมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะ ดิฉันและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พูดคุยกันได้ Facebook Fanpage นะคะ Smart Money ขีดล่าง Money Channel สวัสดีค่ะ
The secret of success in life is to be ready for the opportunity when it comes. เคล็ดลับของความสำเร็จในชีวิตคือจงพร้อมเมื่อโอกาสมาถึง เบนจามิน ดิสราเอลี